สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พ่อค้าจำเป็นเหรอ พ่อค้าจำเป็น มีบางอย่างที่ขายแล้ว ดู พ่อค้าจำเป็น เจอกันกี่โมง
เจอกันวันไหน
วันนี้ไง
เจอกันนี่
พ่อค้าจำเป็นเหรอ พ่อค้าจำเป็น
หิวแล้ว
มีบางอย่างที่ขายแล้ว ดู พ่อค้าจำเป็น เจอกันกี่โมง
เจอกันวันไหน
วันนี้ไง
เจอกันนี่